สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจตะกร้อโนเนมครับแล้วก็ เอฟ ซี ช่องทาง YouTube ครับตะกร้อโนเนม ชาแนล นะครับ เหลี่ยมนี้ข้ามฟรีและข้ามฟรีนะครับหน้าขวาครับ แดนเกาหลีนะครับ กับ
เอาละครับทักทายเพื่อนสมาชิกท่านครับเราอยู่กันที่
น้องกาฟิลเสื้อเทาฝั่งโน้นครับฝั่งนี้ก็ซันแบ็คครับ อ่าโอ
โชคชัยสี่นะครับ ผู้ที่อยู่ในรายการ
้
ที่อยู่หน้าเฟรมไลฟ์สดนะครับ เป็นเจ้ารอดกับเจ้าแดนนะครับ ฝั่งนู้นเป็นเจ้าตีบกับกาฟิวนะครับ โดยที่เจ้าแดนนะครับ กับกาฟิวข้ามฟรีนะครับ
ฝั่งนู้นลูกถนัดก็จะเป็นหัวนะน้องกาฟิลนะครับ
พันสองพันสองไง
เป็นเหรียญนอกรายการนะครับ ศูนย์ต่อศูนย์นะครับ ตัดยอดครับเอาครับตีบ
เอายกขึ้นมาอยู่ที่กาฟิวมงมา
ยกขึ้นได้ มองออครับ
คู่นี้เป็นนอกรายการนะครับ เจ้ารอดกับเจ้าแดนนะครับย่านปากเกร็ดนะครับ เจอกับเจ้าตีบกับกาฟิวนะครับ ในเหลี่ยมนะครับ เจ้าแดนกับกาฟิวแลกข้ามปีนะครับ
หนึ่งต่อศูนย์ครับ
เอารอดเจอไป
แต่งไปหาตีบครับหักศอกนิดนึง
ยกได้ไหมยกเข้าป่าก็โดน
ไม่ได้ครับโอ้โหเกมเสิร์ฟครับ
ไปแล้วครับสองต่อศูนย์
มาเสิร์ฟเขามีปัญญาสู้พี่หรอกพี่หรอก
หาใครได้ไหม
สองต่อศูนย์ครับ แต่งไปหากาฟิวครับเปิดลากเองครับ เอาครับเวอร์ได้ครับ ดูเกมเสิร์ฟกาฟิลครับจะเจาะได้ไหมครับ
ไปไป
ศูนย์ต่อสองครับ
ไปกลับมาบวกห้าร้อยแล้ว เออ พี่บวกร้อยหนึ่งมีสี่บวกไปห้าแล้ว
เอาใหม่นะครับ
กินคนข้างๆก่อนสบายใจแล้วกินวิน โอ้ยุง กินวินก่อนกินคนอื่นไม่ได้กินวินก่อน
ศูนย์ต่อสองครับ มาที่แดนครับ
เรากินวินก่อนนะ
รอดยกไปหานิดนึง เอาครับ ยกห่างนะครับแตะหยอดไม่ข้ามครับ
เราอยู่กันที่สนามโชคชัยสี่นะครับ
หนึ่งต่อสองครับเกมเสิร์ฟกาฟิล
หนึ่งสองครับเอากาฟิวเสิร์ฟมาเอาเจ้าแดนเปิดหัว
มาที่แดนครับ
เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าแดนเอายกล้นตีเปิดยกขึ้นมากาฟิวมงเข้ามาเรียบร้อยไหม
เล่นเอง หล้นแล้วครับ เอาครับติดหลังเท้า
หนึ่งสอง ปักเรียบร้อย
เอาครับ โอ้โหจับราคาครับ นอกรายการครับข้างในพันสองครับ
มาเลย ไอ้ไอ้เบียร์
ร่วมมือแล้วครับขานอกครับ เจเปิ้ลหลบหน่อยครับเจเปิ้ลหลบหน่อย
เปิด เอายกขึ้นไป ปักเรียบร้อยไหมโอ้ยปักออกนะครับ
เอาเตะออกครับ เอาครับราคาครับเปลี่ยนให้ฝั่งนี้ต่อสองนะครับ ราคาสองหนึ่งครับเอา ฝั่งนู้นลูกคำครับ
น้องกาฟิลนี่ถนัดจะจะตีหัวเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ถนัดหัวครับ
เจ้าแดนซันแบ็กนะครับ
แต่ซ้อม
แต่ว่าเป็นแลกข้ามฟรีนะครับอยู่ที่กาฟิลว่าจะข้ามยังไงนะครับ
ซ้อมอยู่โรงเรียนเนี่ยน้องกาฟิวนี่เตะเต็มรอบได้นะครับ
แต่น้องเขาถนัดตีหัวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเจ้าแดนนี่ซันแบ็กปักเรียบร้อยไหม
มาครับดูครับ รอดยกไปครับหานิดนึง ติดเกี่ยวครับมาครับกาฟิวตีข้ามมาก่อน
ยังอยู่กาฟิลมองมาข้างหลัง โอ้โห
ก็ดีครับเอาแล้วครับ มวยรองครับขึ้นนำครับสี่ต่อสองครับ
พ่อเก็บนะครับ เจ้าแปะยิ้มนะครับกับพ่อเก็บทั้งเจ้าแปะยิ้มเข้ามาดูพร้อมกันนะครับ
ก็ดีเนี่ย
ดูกับพ่อวัน
ลงมงแตกกันเลย
วันอาทิตย์นะครับที่สนามสวนลาดนะครับ ประชาราษฎร์บำเพ็ญซอยเก้านะครับ
สู้ราคาครับปีดีสี่สิบสองครับ
ก็เลิกเตะแอดมินเลิกไลฟ์สดนะครับวันอาทิตย์ที่เก้านะครับเจอกันอยู่ที่สนามสวนลาดประชาราษฎร์บำเพ็ญซอยเก้า
สี่ต่อสองครับ ไล่มาที่แดนครับเปิดหัวดูครับรอด
กินมันก็ยากกันแล้ว
นะครับ
มาครับเปลี่ยนส่งครับ
กับการแข่งขันตะกร้อจัดโดยโปรโมเตอร์แปะยิ้มนะครับ
น้ำมันสม
สนุกแน่นอนนะครับ มีทั้งหมดสิบหกคู่นะครับ
ทอดปลาหน่อยไหม ทอดปลาแห้งแล้วตำน้ำมันสมแล้วเขา
สองต่อสี่ครับเกมเสิร์ฟ
สองสี่
รอดอัญชลี
เอาเปิดหนึ่ง
ครับตีบ
เอายกขึ้นมา
ไหลมาต่ำแล้วครับ
เอาปาดมาโอ้โห
มามีป่าครับ
ปาดเดียวนะครับน้องกาฟิล คือเวลาไลฟ์สดอ่ะมันจะไม่ค่อยแจ้งเตือน คือถ้าเห็นปั๊บเนี่ย วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะในสามวันเป็นกลางคืนนะ วันศุกร์กลางคืนอย่างเงี้ยอยู่เนี่ยวันเสาร์ ก็รามอินทราวันอาทิตย์
ยังเรียกราคารองอยู่ครับปีดีสี่สอง
แล้วแต่ เราต้องเปิดต้องกดเข้าไปดูถึงจะเห็นมันไม่แจ้งเตือน
สี่ต่อสองครับ มาที่แดนครับเปิด
คือเมื่อคืนทุกวันพุธก็ไลฟ์สดอยู่ที่ร้านโอ้ยไอ้พวกไอ้
เกมยกครับรอดหานิดนึง เตะดีครับเตะหนักครับ
ไอ้ไอ้ซีเข้าไปดูย้อนหลังได้ ศรีสะเกษพวกไปฉี่โค้ชเอที่ฉี่นี่นะให้ ให้เราเนี่ยเป็นคนทำใครก็ได้เปิดให้เราแล้วก็เราลากเล่นเองไงให้เขาเปิดเข้าสนามก่อน
สองต่อสี่ครับ กาฟิล ลากเองครับ
ให้เปิดสูงๆเราจะยกขึ้นแล้วก็เล่นได้
ตัดย่อครับไม่เนียนยกขึ้นไป
นะครับโปรพัชริสารากุลนะครับพ่อของตายโมไน
มวยยังไงก็จะได้เกียร์ทำไม
สามต่อสี่ครับมา
แมน
สามต่อสี่ครับ
สามสี่นะครับแต่รอดเสิร์ฟไป
ของกลางครับกาฟิว
กาฟิวเปิด ยกขึ้นมากาฟิวมงมาข้างหลังเอาแดนเปิดหัว
เอาครับเปิดได้อยู่
เอารอดยกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าแดนปักเรียบร้อยไหมโอ้ยกาฟิวโอ้ยเจ้าแดนซันแบ็กมันแบ็กไปนะครับ
หยอด ดันไม่เข้าครับฝั่งนู้นครับตัวยก ครับ สู้กันด้วยราคาขานอกครับคู่นี้
ทักทายนะครับพลดลนะครับ เจ้าหนุ่มยโสนะครับ พลดลนะครับ อันนี้เจ้าแดนนะครับซันแบ็กนะครับ
ทักทายรอบดึกนะครับ เอฟซี
ข้ามปีนะครับของกาฟิวปีดีนะครับ
ทุกท่านนะครับ สี่เท่ากันครับ เจาะเข้าไปครับ
เปิดหัว
โอ้โหครับตัวยกครับ
เปิดเสียแล้วครับ
มากลับขึ้นมานำครับ ห้าต่อสี่ครับ เหมือนดึงราคาครับฝั่งนี้
เจ้าหนุ่มยโสพรุ่งนี้ช่วงหัวค่ำนะครับ เตะสนามไอ อยู่เจริญบางบอนก่อนนะครับ แล้วก็
ห้าต่อสี่ครับทางที่กาฟิล
ไปที่สนาม บพ
เปิดครับดูตีบไหลมา
ไอโคกขามนะครับเตะอยู่ที่บางบอนตลาดอยู่เจริญก่อนนะพรุ่งนี้ที่เจ้ากรก็จะพาไปเตะกันนะครับ ช่วงหัวค่ำเตะที่ตลาด อยู่เจริญก่อน แล้วช่วงหลังจากนั้นก็ไปที่สนาม
สี่ต่อห้าครับ
ไอ
มาที่แดน
โคกขามนะครับพรุ่งนี้เจ้ากรพาเตะสองสนามนะครับ
รอดยกสวยครับ
ป๋าเตะคู่ไหนนะครับป๋า ไม่มีคนกล้าเตะด้วยนะครับป๋าเตะก็ไม่เคยได้เตะเลยมาสนามไหนไม่เคยได้เตะเลยนะครับ
ห้าต่อสี่ครับเกมเสิร์ฟรอดอัญชลีครับ
ห้าสี่นะครับ เอารอดไป
ตัดหยอดอีกแล้วครับตีบ
เอาเปิดเสียแล้วครับ
โอ้ยครับเกมเสิร์ฟครับ
เจ้ารอดกับเจ้าแดนหนีไปแล้วครับเป็นหกต่อ
โอ้ยคู่นี้นอกรายการครับเกมสิบสองแต้มครับหกแต้มเปลี่ยนฝั่งครับ
ฟังนะครับ
อืมแพ้แพ้ แพ้ตัวคุมครับตอนนี้
ไปแล้วครับ ป๋าหมิงนะครับเสือสมิงทองโกดนะครับสวัสดีครับป๋า ยังไม่หลับไม่นอนนะครับป๋าเสือสมิงนะครับเจ้าเฟสวันนี้กับเจ้าหานนะครับ
เปิดตะกร้อไม่ได้ครับ เกมเสิร์ฟป่วนเกมรับเหลือเกินครับฝั่งนู้นครับ
ไปสอบเหลี่ยมติดไปแล้วสอบเหลี่ยมแล้วนะครับ น้องเฟสกับเจ้าหานดินแดงนะครับ หกสี่นะครับ
หกต่อสี่ครับ
รอดเสิร์ฟมา
มาขวาครับ
ยกโอ้ยเจ้าตีเปิดก็ไม่เข้านะครับ
ดูครับ โอ้โห เจ็ดต่อสี่ครับไม่เอาขาครับลูกนี้
หนีไปเป็นเจ็ดต่อสี่แล้วครับเจ้ารอดกับเจ้าหาน
โอ้โหเซียนต่อเก็บหมดครับ เจ็ดต่อสี่ครับแหมปรีดีนี่สู้ราคารองด้วยครับ
เจ็ดสี่นะครับ
มาครับตีบกระเฉาะอีกแล้วครับ
เอายกขึ้นไปอยู่ที่เตะ กาฟิวเตะแล้วครับเตะครึ่งรอบแล้วครับน้องกาฟิวปีดีนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ ต้องมีสมาธิอยู่ในเกมนะครับ
สี่ต่อเจ็ดครับ
สี่เจ็ด กาฟิวเสิร์ฟไปโอ้โหเจ้ารอดเปิดหนึ่งเอ้าเจ้าแดนยกขึ้นมาซันแบ็คเข้ามาโอ้เจ้าตีถอยมาลึกไปหน่อยนะครับ
ช่องกลางครับ หย่อดีครับ เก็บไม่ได้ครับ
เมื่อกี้โดนตะกร้อไปแล้วนะยังยังอีกยังอีกยังอีก
เจ็ดสี่นะครับ
ตัดหยอดอีกแล้วครับตีด
เอาเปิด เอายกขึ้นไปกาฟิวมงเข้าไปข้างหลังโอ้จะรอดเปิดหนึ่ง
ลูกยกโอ้โหต่ำครับ โอ้โหไม่ได้สู้ครับ ลูกทำ
เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าแดนเอายกล้นเอาเปิดได้อยู่เอาขาอ่อนโอ้
มาครับโดนแล้วครับ เอาครับเก็บได้เอาโอ ยขาลอยครับ
ย
โอ้โหครับทีมงานรองไปเยอะด้วยครับ
ขาอ่อนนะครับเอาละครับออกมากิน้น้ำก่อนนะครับ
เอ ย
กาฟิลครับไม่ได้สู้ครับ
เหยียบทับ
ขานอกร่วมหมื่นนะครับ
นะ
แปดสี่นะครับเจ้าเอกเจ้าเอกมาเดินโตเหลโตเหลอยู่หน้าตะไคร่
หลังเข้าครับแรกกับ
เอาถอยหน่อยถอยหน่อยเอาบวงไปข้างหลัง
แม่หลังเข้าแรกกับ
ไม่ให้ยกแล้วครับลากเองนะครับ สี่ต่อแปดเสิร์ฟเสียอีกครับ เอาเอาเอาลูกมายกได้ไหม เอาลูกมายก
ไม่ยกไปเอาหัวไปแตะกับตีนเนี่ยมันก็เหมือนเดิมมาแหละ
ไม่ใช่มันเต็มรอบได้นะกาฟิวอะ
แปดสี่นะครับ
เหรอ
เออ
แปดสี่นะครับ
ตัดหยอดมาครับกาฟิวเล่นเองครับ
เอาเปิด เอายกขึ้นไป เอามงเข้าไปโอ้
ออกครับ
มงออกอีกนะครับ
โอ้
เก้าต่อสี่นะครับ
รูปเกมครับมันไม่มาครับ จังหวะขาดขาดเกินเกินครับปรีดีสี่สิบสองครับ เก้าต่อสี่ครับ
เก้าสี่นะครับ
แต้มไปเร็วกว่าที่คิดครับ สี่ต่อเก้าครับ
สี่เก้ากาฟิวเสิร์ฟไปเอาแดนเปิดหัว
โยนหลังไปครับแขนเปิดหัว
เอาจะรอดยกขึ้นมาเอาเจ้าแดนปักเข้าให้เรียบร้อยไหมเรียบร้อย
ไหลสวยครับ
เอาผมมันดูนะ
ลงก่อนเสียตังค์นะ
ปรับเครื่องขึ้นได้ ปรับเครื่องขึ้นได้
เก้าต่อสี่ครับ รอดเสิร์ฟมาครับ
เอาโอ้ยนะครับเปิดเสียแล้วนะครับ
เอาครับ โอ้โห ลูกเสิร์ฟครับลูกเสิร์ฟ เสิร์ฟกวนดีจริงๆครับ สิบต่อสี่ครับ
สิบสี่นะครับเอาเปิด
มาครับจีบ แล้วก็เฉาะอีกแล้วครับ
เอายกเอาโมงไปก่อนเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเอายกล้นหนึ่ง สองอยู่กาฟิวมงเข้าไปเรียบร้อย ดำดำ
สี่ต่อสิบครับ
ดำ
ไหลมาครับแดน
เอาเปิด
กดไป
ก็สามหนึ่งนี่
แมนมาเกรงใจหมอนี่
บักเด็กอยู่บักนั่น
สกิดตอนไหน ไม่บอกอ่ะไม่พอเลยนะผมมากันสิบห้าคนเนี่ยเตะสามพันเนี่ยจะได้กี่บาท
กันยกเลิกนะ
มันก็ต้องยกเลิกเลย
เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไป
ไม่ไม่พ่อยัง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 
เอามงเข้าไปเรียบร้อย
เขาไม่เตะพ่อเขาไม่เตะแล้วเขาข้ามมาพ่อมาเตะก่อน เอาพ่อมาเตะแล้วผมกินเบียร์แล้ว
เข้ามาใส่เขือมันเป็นตะยานหรอ
สี่ต่อสิบ
สี่ต่อสิบนะครับ
ตัดมาขวาครับแดนลากเองครับ
เอาแดนเปิดเอายกขึ้นมาเอาเจ้าแดนเขียวหยอดเอากาฟิวยังได้อยู่เอาถอยถอยกองเชียร์ถอยหน่อยเอาบวกไปก่อนเอาเรียบร้อย กาฟิวแก้ไขได้นะครับ
เอาขยับแต้มครับห้าต่อสิบครับ
ขยับถามหาถอยหน่อย โอ้ย
เอาครับ ยกขึ้นมา
ยกขึ้นมาเจ้าแดนปักเรียบร้อยไหมเรียบร้อย
หยอดอีกแล้วครับ
พันลูกเพียงกว่านา
สิบต่อห้านะครับ
สิบต่อห้าครับ
เอารอดเสิร์ฟมากาฟิวเปิดได้
มาที่น้องกาฟิล แดนครับดูครับลูกยก
ตีบยกขึ้นไปอยู่ที่กาฟิวปักเรียบร้อยไหมเรียบร้อย
เปลี่ยนทรงครับ
ผมว่าคนคนไม่ได้หน่อยคนมาเตรียมสนามอันยาวนี่โอ้ โมงควานบ่ถือเลย
สิบต่อห้าครับ
ห้าสิบเอาเสิร์ฟไปเอาแดนเปิด
ห้าต่อสิบครับ แดนเปิดหัวครับเอาลากเองครับ
เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าแดนเขียวมาโอ้ยกาฟิวนะครับเข้าไม่ถึงนะครับ
เจ๊เจ๊มามาจะเก็บลงพ่อละ
พอมามาหน้าใหม่ๆมาเยอะเลย
สิบต่อห้าครับ
สิบต่อห้านะครับ
ผมกินมาหมดแล้วผมพูดหน้าใหม่ๆมาเรื่อยๆ
เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดเอายกขึ้นไปอยู่ที่กาฟิวม่
ตัดหยอดครับ
มันยังไม่หมดเลย
งเข้าไปโอ้ยเจ้ารอดกดเข่าได้
เอาติดเข่าครับ
ฮะ
ยกมาครับ
ยกขึ้นมาเจ้าแดนม่งมากาฟิวแง่งเกี่ยว
กูจะมาทีไรผมกินมาหมดมันยังไม่หมดหมด
เอาถอยหน่อยถอยหน่อย
ต่อสามสองต่อสามสองต่อสามสองมาสามสองสองสามสองมันยังไม่หมดหมดเลยห้าหกปีอ่ะโอ้ยยอมแล้วกูแก่แล้วกูแก่แล้วตอนนี้แก่แล้ว
แต้มเดียวเกมนะครับ
มาเมื่อก่อนบุกมาพุทธวิจารณ์มามามาผมต่อสามสอง
สิบเอ็ด ต่อห้าเกมไม่เกม
สิบต่อห้าครับแต้มเดียวเกมหยอดครับ
ต่อสามสองต่อ
เอาเปิด
มันยังไม่หมดไปเลยหน้าใหม่ๆมาเรื่อยๆเลย
เอายกขึ้นไปอยู่ที่กาฟิวม่วงเข้าไปเอายังอยู่ที่เจ้ารอดโอ้ยเสียแล้วครับ
ฮะมันหน้าใหม่ๆมาเรื่อยๆเลย เออกระลำกระลาไม่ไปสนแล้วมันมาเลยต่อสามสองสามสองเนี่ย
สอน สอน
อ๋อมันมาใหม่ๆเรื่อยๆเลย จะไม่เซฟฟี่นะซีซู
ห้าสิบเอ็ดเอาเปิด
แยกออก
ดูได้คนแฟน
เอายกขึ้นมาเจ้าแดนปาดมาโอ้เจ้าตีบ
ตอนนี้ไม่ได้แล้วแก่แล้ว ไปเป็นมือตั้งแล้ว
เนี่ยใส่ซอง
สิบเอ็ด
นะ
ห้าเกมไม่เกม
สิบเอ็ดต่อห้าครับ
ก็เนี่ยแต่
เสิร์ฟมาเกม
หน้าไม่ได้แสงเลย
ตีแตกครับเรียบร้อยครับ
เปิดเข้าป่าพ่อดมเรียบร้อยจบเกมนะครับ
เนี่ยคู่คู่เนี่ยเขาเขาจะตีหัวไปเนี่ยพี่พี่พี่ดูพี่
รอดแดนเอาชนะไปนะครับสิบสองต่อ
รอดแดน
สู้ได้
ครับ
อัญชลีครับ
เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับ
ไม่เอาผมไม่เล่นแล้วผมแก่แล้ว
ไม่ดูดูไอ้ก็พี่กับพี่ชีจะสู้ได้ไหม
ผมก็แก่